แม่ปุ๋ยแต่งตัวเป็นทันจิโร่นะ โอ้ยเท่ไหมมาปราบปีศาจนะคะ ส่วนหนูยิ้มนะคะ กับหนูแย้ม แต่งตัวเป็นเนซึโกะนั่นเอง เนซึโกะอีกคนอยู่ไหน เนซึโกะมาแล้วหมูป่า
อิโนสุเกะ
ถูกต้องค่ะ เขาเป็นแบบหน้าหวานหน้าสวยหน้าออกผู้หญิงผู้หญิงนะ เนซึโกะ
เอาได้เลยทันจิโร่
yimyam TV
จ้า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  ข้าคือทันจิโร่เขาจะมาตามหาอสูรอ้าวแต่ตอนนี้น้องสาวของข้าอยู่ที่ไหน เนซึโกะเนซึโกะเนซึโกะอยู่ไหน ว้าวเนซึโกะวันนี้พี่ทันจิโร่มีนี่เลยของเล่นเซตใหม่นะคะ ลูกปัดสเปรย์น้ำอควาบีดดาบพิฆาตอสูรชุดกระเป๋าดีลักมาให้อยู่ยิ้มหนูแย้มเล่นนะคะวันนี้
นี่สุดยอดเลย และนี่นะ
อยากเล่นเลยร้อนจัง
ถ้าใคร ซื้อตัวนี้นะ ในช่วงนี้นะครับที่คิดแอนขายหรือ Shopee และ Lazada นะครับ จะได้ถังนี้นะ ในราคาพิเศษด้วย
ว้าว
และที่สำคัญ ยังได้แถมฟรีอีกหนึ่งตัวก็คือ อควอบีดกล่องนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครั
เย้
บ
วันนี้นะแม่ปุ๋ยแต่งตัวเป็นทันจิโร่นะ โอ้ยเท่ไหมมาปราบปีศาจนะคะ ส่วนหนูยิ้มนะคะ กับหนูแย้ม แต่งตัวเป็นเนซึโกะนั่นเอง เนซึโกะอีกคนอยู่ไหน เนซึโกะมาแล้วอ่ะเรามาแกะกันเลยนะเซตนี้คือแบบใหญ่บิ๊กบึ้มมาก
ยิ้มจะแกะ
โหอควอบีดนี่นะหนูยิ้มหนูแย้มมันเล่นประจำมากๆบ่อยมากๆแต่ตัวนี้คือพิเศษเนาะเป็นตัวละครเลยเนาะสุดยอดเลยอ่ะ
โว้ ดู เป็นเซตกระเป๋า ก็แบบพร้อมเล่นว้า
อุ้ย
ว
ว้าว
สุดยอดเลยอะ
โอ้ my god
โอ้โห
อันนี้อะไรเปิดดู
ว้าวข้างในมีอะไรบ้างครับแม่ปุ๋ย
ตรงนี้เราสามารถทำตรงนี้แบบ แป๊บพลิบกลับมาแบบนี้ได้เลย
อ๋อ
ส่วนข้างในนะดูนะ เป็นอะไรเอ่ยชึบ
กล่อง
ที่ใส่อควาบี
อ๋อที่ใส่เม็ดมันเพราะว่าแบบว่าปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะแยกสี
อันนี้คือ
มันชอบหายเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะ
ว้าว
อย่าพึ่งแย้มไม่ต้อง
ตรงนี้ ค่ะ
โอ้ดูยิ้มแย้มดูนี่สิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ปุ๋ยดูก่อนให้ปุ๋ยดูก่อนอุ้ยมันมีแบบอุ้ยยิ้มแย้มดูสิ
อุ้ยเยอะมาก
มีแบบกลมๆเลยนะพ่อบอมมีแบบอย่างนี้เป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้เป็นปูดๆออกมาอย่างนี้ด้วยดูสิ
อ๋อเม็ดมีหลายแบบอย่าง
แล้วเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆ
เป็นเหมือนเพชร โอเคงั้นเดี๋ยวเราแกะตรงนี้ใส่ในถังนี้นะให้
แต่เป็นสี
ใช่ค่ะแล้วก็หนูแย้มถามบอกว่าอันนี้คืออะไรตรงนี้นะพิเศษมากๆเลยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
สามารถเล่นเป็นฉากและทำอะไรรู้ไหมตัวละครอควาบีดอะ สามารถหมุนได้
ยังไงเหรอทำยังไง
แต่เราต้องทำตัวละครอควาบีดก่อน
อยากทำตัว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ตรงช่องเรียบร้อยค่ะเม็ดอควาบีดสวยมากเลยสีสันเยอะมากนะคะแม่ปุ๋ยก็จะมาแกะ
ระวังมันหก แต่สีดำต้องเยอะเพราะสำหรับผม
ตรงที่เขาแถมให้ ซึ่งตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นแม่แบบนะคะ เป็นตัวละครดาบพิฆาตอสู
โอ้
รหนูยิ้มหนูแย้มรู้จักตัวละครไหนบ้าง
ตัวใหญ่มากตอนแรกว่ามันอันเล็ก
เฮ้ยเนซึโกะเนซึโกะที่ตัวเองใส่อยู่ตรงไหนเอ่ย
อันนี้ทัน
อันนี้คือเนซึโกะเหรอคะ
ตรงนี้ ใช่ค่ะ แล้วของแม่ปุ๋ยนี่ทันจิโร่
น่าจะเป็น
อ๋อทันจิโร่คือตัวนี้ไงนี่ไงเสื้อเขียว
ใช่ทันจิโร่ค่ะไม่ใช่กิยูอีกตัวหนึ่ง
ว้าว เซนอิสึ
เซนอิซึถูกต้องค่ะแล้วก็นี่ไงหมูป่าหมูป่ารู้ป่ะหมูป่า
ใช่เซนอิสึ อิโนสุเกะ
ถูกต้องค่ะเขาเป็นแบบหน้าหวานหน้าสวยหน้าออกผู้หญิงผู้หญิงนะสวยมาก
อื ม
พอออกมาจะเป็นแบบนี้ พอเขาถอดหน้ากาก
ว้าว
ใช่เขาถอดมาเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
มา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว้าว
ถ้าจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเขาจะมีดาบนะดาบนี้เป็นพลังเป็นเหมือนน้ำทันจิโร่จะเป็นน้ำแล้วทันจิจะเป็นไฟฟ้า
อ๋อมีดาบด้วย อืม อืม
ดาบของเขานะคะจะเป็นไฟฟ้าและหนูยิ้มหนูแย้มอยากจะได้ตัวละครที่แบบเมื่อกี้ที่เล่นกับฉากอะต้องเลือกตัวนี้เขาจะ
ยิ้มจะทำตัวนี้
อ่า
มีอาวุธและหมุนๆได้
จะทำตัวนี้จะทำตัวนี้
โอเคได้เลยค่ะมาแม่ปุ๋ยจะใช้ตรงนี้นะคะมาวางทับแม่พิมพ์ตรงนี้
โอเค อือหือ
เห็นเป็นรูปเนสโกะหรือยังหนูยิ้มดูสิคะ
โอเคเห็นล่าง
โอเค เรียงดีๆนะ
มันต้องวางแบบนี้
ๆอ๋อ
เราต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าบางครั้งใช้แบบเม็ดกลมบางครั้งใช้แบบเม็ดแบบปูดๆอย่างนี้บางครั้งใช้แบบเม็ดเรียงๆ
อ๋อนี่ไงเขาจะมีสัญลักษณ์นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
นี่เห็นไหมอันนี้เม็ดกลมอันนี้เม็ดแบบหกเหลี่ยมสิบเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
ใช่ค่ะ
สีก็ตามนี้เลย
ลงมือทำได้เลยค่ะ
อ่า
ส่วนหนูแย้มนะคะแม่ปุ๋ยก็จะให้เล่นนี่เลยเซต refill ที่เขาแถมมาให้นะคะเขาทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะ
อ๋อเซตนี้เหรอเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะหนูแย้มมาแกะกันเลย
นี่เซตแถมเลยนะแถมฟรีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สำหรับโปรโมชั่นนะเห็นเขาบอกว่าถึง31มีนา2565ปีนี้เองนะครับ
เรามาแกะดูนะคะ
โอ
นี่มีอะไรบ้างนะ
้
นี่เป็นโอ้นี่
ว้าว อุ้ยโอ้มีเป็นอย่างนี้เลยแยกเป็นชิ้นๆเลย
ด้วย นี่ไง เนซึโกะเนซึโกะ โอ้มีฝั่งนี้ด้วยนะทันจิโร่
โอ้โห โอ้โหแล้วนี่คือเม็ดนี่อีกเพียบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันดู ว้าว
นี่ไงที่เป็นตัวคล้องเป็นพวงกุญแจนะคะหนูแย้ม
ว้าวเยอะเลยเฮ้ย อ๋อเซตนี้ทำพวงกุญแจได้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นพวงกุญแจเลยนะหนูแย้มจะเลือกทำอะไรเอ่ย หนูแย้มจะทำเนซึโกะได้เลยค่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวจะทำเนซึโกะนะคะค้าแม่ปุ๋ยนะคะจะใช้ถาดที่มีอยู่แล้วนะคะ
ไม่ได้แถมนะในเซต
มา
refill นะ
จ้ะ แต่เซต refill อ่ะมันเป็นเซต refill ของถังเขียวเนาะสามารถเอามาเล่นมาวางทับในถังตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อวางได้นี่ได้เลยโอเค
ใช่ค่ะมาวางเล่นตรงนี้ได้เลยมีเซตอควาบีดแบบหนูยิ้มหนูแย้มอยู่แล้วก็คือจะมีถาดใสๆอย่างนี้อยู่แล้วมีเยอะเลยหนูยิ้มหนูแย้มมีเยอะมาก
แล้วหนูยิ้มแย้มยังใช้ตัวนี้ด้วยนะเป็นเหมือนปากกาเพิ่มเป็นปากกาหนีบ
เป็นเหมือนที่หนีบปากกาหนีบอย่างเงี้ย เซตกระเป๋านี้นะคะกระเป๋า
โอเค
ไว้ให้
ดีลักนี้
บีบง่ายๆ
ใส่ อควาบีดได้เยอะมาก
นี่หนูยิ้มแย้มทำไปแล้ว อ๋อ ส่วนหนูยิ้มนะครับนี่ทำไป ประมาณนี้นะครับ
อะไรเหรอแม่ปุ๋ยโดนเหรอ
สมาธิ
อะไรไม่ใช่ค่ะ
โดนตรงไหนอ่ะ
แย้มอ่ะก็อุตส่าห์เอาเสียบไว้กับแผ่นนี้แล้วอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะโอเค
อ๋อมันหลุด
มันต้องเสียบเฮ้ยมันต้องเสียบมันจะเพื่อมันจะได้แบบแน่นๆกันลื่นกันเลื่อนนี
อ๋อ กันเลื่อนกันเลื่อน โอเค
่ ตรงหรือเปล่าคะไม่ตรงหรือเปล่า
ตรงมันต้องไม่เต็มอย่างนี้
ดูสังเกตหนูยิ้มนะจะ
อ๋อ
นี่แหละ
เงียบเลยเพราะเขามี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
สมาธิ
ใช่ฝึกเด็กๆมีสมาธิค่ะ
ฝึกนะสู้ๆนะ
แม่ปุ๋ยนะจะนี่ได้ไหม
อ้าว
อยากให้แม่ปุ๋ยทำอะไรดี
แม่ปุ๋ยที่นี่ก็ได้
จะทำตัวเซนอิสึหรืออิโนสุเกะดีคะ
อาเทนจิโร่ใครทำ
นี่ไงมันทันจิโร่มันอยู่ฝั่งของหนูแย้ม
ติดกันหนูแย้ม
อ๋อโอเคงั้นทำตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวเหลืองนะใช่
ทำตัวไหนเซนอิสึนี่เหรอโอเค
โอเค
มา
เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แย้มกำลังจะใช้เม็ดนี้ค่ะเม็ดเป็นเม็ดที่พิเศษ
เป็นเม็ดอะไรอ๋อไม่ได้เม็ดกลมๆใช่ไหมคะ
ไม่เคยใช้แย้มไม่เคยใช้
เป็นเม็ดเหมือนเพชรเป็นเหลี่ยมๆนะ
มีเยอะเลยนะแต่ไม่เคยใช้
ของหนูยิ้มนะคะหนูยิ้มถึงไหนแล้ว
ปลาอีกฝั่ง
ว้าวหนูยิ้มนี่คือส่วนไหนรู้ไหมคะมือแขนใช่ไหมคะ
น่าจะใช่
เนาะดูของแม่ปุ๋ยนะคะได้หัวของเซนอิสึแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำต่อไปค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ว้าว
นี่แม่ปุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ เซนอิสึกับเนซึโกะเป็นคู่กันเลยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาพ่นกันนะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยพ่นให้
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อืมอืม
อย่าใส่ให้มันแบบเจิ่งนองเกินนะน้ำอะค่ะอย่าใส่เยอะ
อืมแล้วหนูแย้มใส่อะไรอ่ะ
ที่นั่นไงเนซึโกะเขาคาบไม้ไผ่นะ
อ๋อ
ใช่ โอ้โหมันเป็นแบบมีนูนๆปูดขึ้นมาโอ้
มาดูหน่อย
ไม่เป็นไรอย่างนี้
ค่ะแม่ปุ๋ยช่วย
เบี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวกันล่องตรงนี้
อ๋อคาบอย่างนี้
แล้วแม่ปุ๋ยพ่นอีกรอบหนึ่ง
นี่
โอเค เดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้งนะคะ เย้เสร็จแล้วค่ะ นี่ยังไม่ได้พ่นน้ำเลยเดี๋ยวเราจะทำการพ่นก่อนนะคะมา
หมดเลย
มีไหมมีน้ำไหมอ่ะเหมือนไม่มีนะมีเหรอโอเคีมีรอก่อนค่ะแม่ปุ๋ยจะพ่นให้เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันก็จะแฉะแห้งยากนะคะ
ม
แบบนี้รอให้มันแห้ง
เรียบร้อยอันนี้ของพ่อบอมก็เรียบร้อยแล้ว
ของพ่อบอม
อิโนสุเกะ
ใช่ค่ะตอนถอดหน้ากากหมูป่าออกนะคะพ่อบอมของแม่ปุ๋ยกับของหนูแย้มอ่ะแห้งแล้วนะคะที่เราจะทำเป็นพวงกุญแจหนูแย้มมาแกะได้เลย เย้
นี่
เดี๋ยวเราจะมาใส่พวงกุญแจกันนะคะง่ายๆเลย
ทำยังไงคะ
วิธี
ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนชิ้นส่วนเหมือนกับอควาบีดเลย
อ๋อค่ะ
เราก็แค่พ่นไปบนมันพ่นไปแล้วก็เอาไปติดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พ่นหรือยังคะ แล้วก็เอามาติดตรงบนหัว
แม่ปุ๋ยต้องดูก่อนว่าของแม่ปุ๋ยให้ติดเขาให้ติดตรงไหน
ไหนล่ะคะขอดูหน่อยได้ไหมคะอ๋อบนหัวโอเคสามมุมตรงนี้นะ
เขา
โอเค
ให้มันลงล็อกเลยเนาะ
อ๋อมันจะมีร่องล็อกพอดีมันจะลงล็อก
ตรงนี้ล่ะคะถูกไหม
เหมือนประมาณลูก
ข้างบนค่ะข้างบนข้างบนข้าง
เม็ดบีด
ข้างบน
บนตรงนี้มัน
ค่ะข้างบนตรงนี้
อ๋อ
ควรจะมี
อ๋ออย่างนี้ได้เลย
นี่เป็นแบบนี้ ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ
มันติดไปแล้ว
ค่ะแห้งแล้ว นะคะตรงที่แม่ปุ๋ยเป็นรูรูเนี่ยมาต่อเมื่อกี้นะคะและเสร็จแล้วแม่ปุ๋ยก็จะใช้ที่ตัวคล้องนะ แล้วก็ใส่ลงไปชึบ นี่ก็
มันง่ายเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนสโกะของใครคะแห้งแล้วนะคะปุ๋ยพ่นให้แล้วก็หนูแย้มไปใส่เลยเนสโกะนี่ใส่ตรงไหนคะเนี่ย
ข้างบนหรือเปล่าคะ
ข้างบน
หรือว่าข้างล่าง
โอเคตรงนี้นะคะ
ข้างบนแหละข้างล่าง
อันนี้แล้วแต่เราเลยเพราะว่า
ใช่ตรงนี้แล้วแต่เราแล้วก็กดไป
ติดเลย ติดเลยค่ะ
อ๋อ
เอาวางข้างนอกได้นะ
ง่ายเนาะง่ายเนาะ
นี่ไงแล้วก็ส่วนของข้าวบอมนี่ใช่ไหมคะ วางข้างล่างได้เลยจ้า
อ๋อง่ายนิดเดียวแล้วก็รอให้แห้ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ใช้ได้เลยใช่
แล้วก็ติดเจ้านี่
เดี๋ยวกันนะ
ไหมคะ
แค่นั้นแหละค่ะ
คะอึ๊บ เดี๋ยวรอแห้งก่อนนะคะเรา
อ่า
แยกของยิ้มกัน
มาดูนี่เลยของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาให้ความแบบนี้
ความเลยค่ะความเลยจึ๊บ
เรียบร้อย
เราต้องมาประกอบตัวเนซึโกะกันก่อนนะคะเมื่อกี้ที่เราทำมันจะมีอยู่3ส่วนอย่างนี้เนาะ วงกลมนะคะเราจะแปะตรงนี้ข้างหลังด้านหลังนะเมื่อกี้ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะเราพลิกกลับนะคะด้านหลังนะคะวงกลม
ต้องใส่ด้านหลังเหรอ
ใช่ค่ะวงกลม เราต้องพ่นน้ำก่อนนะ พ่นน้ำอีกรอบนึงค่ะแล้วก็เอาตัวตรงนี้ไปใส่ ตรงนี้รอให้แห้งนะคะตรงนี้ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะคะมันเป็นคือตัวหมุดที่ปักไว้
นี่ต้องการใช้หมุดนี่
ใช่ค่ะ ฉากเนซึโกะ กับทันจิโร่จะเป็นฉากนี้นะคะนี่เขามีหลายฉากเลยนะ จึ๊บ ชึบ
อ๋อ
เราจะใช้ฉากนี้นะให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะเห็นไหมคะมันจะมีเหมือนตัว
หนูแย้มดูนะหนูแย้ม
เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลูลู
รูใช่ที่เขาเจาะรูไว้อ๋อตรงนี้ไงเขามีตรงนี้เรากดตรงนี้ได้เลย
เขาเจาะรูไว้เหรอ อ๋อมุดกด
ใช่ว่าแล้วไงต้อง
หมุดตรงนี้นะ
เลย
อย่างนี้
หมุดกดตรงนี้นะใช่ไหม
แล้วลูต่อไปตรงไหนเหรอ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เอ้ยไงมันจะพอดีกันเลยไหนปุ๋ยโชว์นะ นะคะมันจะมีรูตรงเนี้ย มันจะพอดีเลย
โอเค
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้สีขาว2อันแล้วก็สีน้ำเงิน2อันสีขาวอยู่ข้างบนค่ะ สีใสค่ะอยู่ข้างบน สีใสอยู่ข้างบน ชึบโอเคแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีใสค่ะ โอเคเรามาประกอบขากันก่อนเมื่อกี้อีกชิ้นมันมี3ชิ้นเนาะเราจะต้องเอามาเสียบใส่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเขาจะแถมหมุดมาให้ตรงเนี้ย
อ๋อใส่หมุดเหรอ
ใช่ค่ะใส่ตรงเนี้ยแล้วก็เอามาใส่ตรงที่รูตรงนี้รูขาของเนซึโกะอะค่ะกดลงไปเลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านหน้าขาของเนซึโกะนะคะหมุนได้ แล้วก็ด้านหลังนะคะเห็นไหมคะตรงนี้ติดเรียบร้อยค่ะเอาไปเสียบไว้ตรงหมุดตรงนี้เลยที่เราปักเลย
แล้วก็พี่ชายของเนซึโกะ
เอาเสียบตรงๆนะคะ
ด้านหลังอะค่ะ
มันจะมีหมุดตรงๆมันจะมีหมุด
โอเคตรงไปแล้วนี่แบบนี้อ่ะแบบนี้เสร็จแล้วต่อไปทันจิโร่ แม่ปุ๋ยก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะสีขาวเห็นไหมคะวงกลมสีขาวเอาแปะข้างหลังนะคะแล้วก็จะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะนี่เป็นตัวน้ำที่พลังมีไอ
เอ็มใส่เองได้ไหมอะคะส่วนอันนี้จะไปฝั่ง
พลังของทันจิโร่ ฝั่งนี้แบบนี้นะคะมันมีหมุดอยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็กดลงไปเลย นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
โอ้
สามารถตั้งได้นะคะ จะมีตัวสีดำเราก็เอามาเสียบตรง
อ๋อเหรอ
นี้ลงไปเลย เสร็จแล้วดูนะดูนะ1 2 3
ว้าว
เรียบร้อย แล้วสามารถอย่างนี้นะ มาเรามาต่อสู้กันเถอะเนสโกะเอาได้เลยทันจิโร่เจ้า
อ๋อก็เล่นกันสนุกสนาน
ย่า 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 หมุนหมุนนี่โอ้โหโอ้โห
อ้าวหมุนได้ด้วย ขาขยับได้ด้วยเหรอ
หมุนได้
ตี
ขาขยับเนสโกะเจ้า
อ๋อขาขยับได้ด้วย
ติ นี่
เตะ
ชีย่า
พี่ใช้หน้าเลย
นี่สำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นแบบ
น้ำ
ย่าย่า
นี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้เดี๋ยวพ่อบอมจะติดลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ
โอ้ มา
เอ้ยนี่พ่อบอมชอบอันนี้อ่ะน่ารัก
สีมันสวยนะอ่ะไหนเนสโกะมาก่อนเนสโกะเนสโกะค่ะเนสโกะ
เนซึโกะติดยังไงคะนะ
อัน
ทำให้แอมดูหน่อยอยากทำ
เนสโกะ
อย่างนี้
วิธีการทำเหรอคะ
สอดเข้าไป
โอเคค่ะ
แล้วเอาด้านนี้นะ
ค่ะ
เรา ซุกมันลงไปที่รูตรงใหญ่แล้วก็เลื่อนมันไป แล้วก็
งัดขึ้นมาง่ายๆโอ้แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
เย้โอ้ ใช่ค่ะ
ไอตัวเนี้ยเหลืออีกเยอะไหมแม่ปุ๋ย
หมดแม่ปุ๋ยเหลือเยอะมาก
นี่ยังเหลืออีกเยอะเลย
อันนี้ร่วมกับเซตเล็กด้วยค่ะ
เนสโกะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
เนซึโกะ
อ๋อน่ารักอ่ะเอาไปโรงเรียนน่ารักเลยอ่ะ
นี่ หนูยิ้มหนูแย้มสามารถเอาไปห้อยกระเป๋าและไปโรงเรียนได้นะคะอันนี้เรายังเหลือ ตัวละครที่ยังไม่ทำหลายตัวเลยนะคะเราสามารถเปลี่ยนฉากเอาตัวละครอื่นๆมาใส่
นี่
ยิ้มขอตัวนี้ได้ไหม
ได้นะคะ
โอเค
ได้เลยได้เลยสนุกสนานมากๆเลยนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปต่อกันต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
แกะไม่ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ย
ย